ตื่นเช้ามาสิจำกันได้บ่นี่ เจ้าข้อยสิจำเจ้าของได้บ่น้อเนาะ แม่ใหญ่หนึ่งมาท้วงว่าข้อยเฒ่าข้อยเลยเฮ็ดผมวัยรุ่น
เจนั่นไป
จั่งใดว่าข้อยเฒ่าแล้ว
ก็บอกอย่าง
ก็นั่นล่ะ
คือบ่ให้เด็กน้อยลำพะนะ หน่อยหนึ่งผันว่าเราแบบ อั่น
อันนี้ผมแท้คือบ่แท้นี่
อ้วนแบบ อิหยังก็ว่าไปคอมเมนต์
นี่คือรถ
แล้วเบิ่งไปแยงข้อยเลยไปส่องเฟซหน้าคือ อั่น แง้หาวนี่ข้อยว่า หมู่เจ้าเคยเห็นแง้หาวบ่
ผมแท้
ไปนำหาเด้อแง้หาว
เอาเก็บไว้
หน้าตามันเป็นจั่งใดแม่ใหญ่นั่นหน้าตาจั่งซั้นล่ะ มาหาคอมเมนต์คนไปทั่วทีปทั่วแดน กัน โอ๊ย แง้หาวเป็นจั่งใดบอส หมู่เจ้าเห็นแง้บ่ เคยเห็นแง้บ่ คนยามหาวคนผู้ร้ายบ่ แง้นี่แต่โตมันมันก็ผู้ร้ายอยู่แล้ว คันมันหาวขึ้นแฮ่งสิผู้ร้ายกว่านี้ ศิริชัยหวัง
มีแกนเราใจวันหนึ่ง
ฮะ
ลองลอง
นี่
แง้หาวมีตาบ่ บ่มันก็สิตาอีแม่นบ่มันหาว หน้าคือฮวกเซาฮ่มนี่ หมู่เจ้าเคยเห็นฮวกเซาฮ่มบ่ มันสิ มันสิหายใจทางปากแม่นบ่ เฮ็ดพะงาบพะงาบ รอลุ้นสีผม นวดไว้สักสิบนาทีแล้วจั่งไปล้าง อ๋อ ครับผม โอเค